สวัสดีค่ะ สวัสดีต้อนรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดดวงประจำเดือนกันนะคะ ของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ วันนี้นะคะก็เริ่มต้นคลิปนะคะสำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ และถ้าใครอยากติดตามในการดูดวงแบบรายสัปดาห์ก็ติดตามตรงนี้ค่ะ ช่องคเณชาพันล้านใน เฟซบุ๊ก นะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์พร้อมหรือยังเอ่ย มาเรามาดูดวงกันดีกว่า วันนี้นะคะเราก็จะใช้ไพ่ทั้งหมด ห้า ใบในการเปิดดวงประจำเดือนเมษาของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ ที่นี่ค่ะดูดวงกันยาวๆกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นหนึ่งในกำลังใจในการทำคลิปดูดวงกันต่อไปนะคะ มาเลยดีกว่าผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ อ่า สองใบแล้วจ้า สามแล้วนะคะ สี่จ้า อ่า ใบที่ห้าค่ะ สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์หนึ่งใบแรกได้แก่ ว้าว หนึ่งถ้วยก็ไม่เลวนะจ๊ะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า ห้าดาบ แล้วสุดท้าย เจ็ดดาบนะคะ สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์คะแนนเต็มสิบ คูณเอาไป คูณเอาไป หกคะแนนจ้า ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของดวงเมือง และมีอิทธิพลต่างๆนานากับดวงชะตาของแต่ละวันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะไม่ใช่ว่าไพ่เลวร้ายนะ แต่ได้แค่หก เพราะว่าการเงินการงานความรักก็ยังพอดีอยู่บ้าง เห็นชัดโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แต่ถ้าเรามาพูดในบริบทของเรื่องบริวารหรือคนรอบๆข้างหรือความรักอาจจะยังมีปากมีเสียง อาจจะยังมีความรู้สึกอึดอัดใจ ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่สามารถพึ่งพาอาศัยใครได้ เดี๋ยวเรามาฟังองค์ประกอบกันเนาะ ไพ่ห้าดาบตัวนี้นะคะ ไพ่ห้าดาบตัวนี้นะคะ คือไพ่ของการที่เราต้องแบกปัญหา แต่สุดท้ายก็ยังต้องห่วงคนที่บ้าน ห่วงคนข้างหลัง ห่วงคนนั้น ห่วงคนนี้ตลอดเวลา การเคลียร์งานต้องรีบเคลียร์ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ถ้าใครคิดที่จะลากลับบ้านหรือว่าจะหยุดยาวกันยาวๆเลยต้องรีบเคลียร์งานนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแผนงานหรือว่าแผนการดำรงชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์จะตีกันมั่วซั่วไปหมด ถึงเวลาปุ๊บลาเรียบร้อย ถึงเวลาปุ๊บ คนนั้นไม่มาเราต้องแทนเวรแทนอีกโหกลายเป็นว่าลากลับตั้งแต่สิบสองดึงไปดึงมากลายเป็นลากลับสิบสามได้ตอนเย็นหรือสิบสี่ได้ตอนเช้าเราก็จะเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะและรวมถึงกู้ค้ำประกันก็อย่าพึ่งนะคะเพราะว่าดวงชะตาก็ยังจัดอยู่ในทิศทางที่ยังไม่ค่อยดีเนาะเพราะห้าดาบบวกเจ็ดดาบคือสิบสองดาบคือไพ่ของการที่ยังคอยแก้ปัญหาตรงนั้นตรงนี้ให้กับคนรอบๆข้างตลอดเวลาซวยเพราะคนอื่นเอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดสะบั้นเมษานี้เป็นช่วงของการที่อาจจะต้องอยู่กับตัวเองอยู่กับงานของตัวเองอย่าเพิ่งไปสนใจใครมากมายก่ายกองนะคะเพราะว่าไม่ฉะนั้นปัญหาจะเข้ามาหาตัวและเราจะปวดหัวมากๆและความรักที่จะเข้ามาในเดือนเมษายนนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะว่าคนคนนั้นมีแฟนหรือเปล่ามีครอบครัวหรือเปล่าเดี๋ยวจะกลายเป็นรูปแบบกินน้ำใต้ศอกคนเราเนี่ยดูแค่หน้าไม่ได้นะจ๊ะต้องดูถึงหัวอกหัวใจดูถึงความรู้สึกเนาะ ถ้าเราตัดในไพ่ของปัญหาสิ่งแวดล้อมคนรอบๆรอบข้างทิ้งคุณก็จะมาวินในเรื่องของอัศวินถือไม้เท้าไพ่อัศวินถือไม้เท้าคือไพ่ของการที่ชีพจรไม่อยู่กับที่มีแผนได้เดินทางมีแผนได้ท่องเที่ยวมีแผนได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจแน่นอนฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์รวมถึงใครที่เกิดเดือนเมษาหรือคนที่เกิดวันจันทร์นะคะบอกเลยนะคะว่ามีเกณฑ์จะได้ออกเกี่ยวกับยวดยานพาหนะสูงมากๆ Congratulation ด้วยนะคะถ้าใครคิดจะออกรถออกราเนี่ยได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะและที่สำคัญนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสี่มาถึงหกห้าต้นๆไตรมาสแรกคนเกิดวันจันทร์บอกเลยว่าเหมือนศัตรูอะค่ะเคี่ยวแล้วเคี่ยวอีกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกโอ้โหจะลืมตาอ้าปากได้ทั้งทีถึงเวลาต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สินอีกเหนื่อยมาแสนสาหัสแต่แต่เข้าเมษาแล้วคุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยบอกก่อนนะคะอาจารย์ซันการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านมาเท่ากับคุณเจอวิบากกรรมคุณเจอพระราหูคุณเจอในดาวสัพพเคราะห์เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้คุณจะทิ้งทุกข์ทิ้งโศกทิ้งโรคทิ้งภัยฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญการเดินทางครั้งนี้หรือใครอยากได้เงินในลักษณะการเดินทางหรืออยากได้เงินในลักษณะสะสมทรัพย์ไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือไปซื้อของให้ท่านต่างๆนานาบอกเลยนะคะว่าทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์ ฟังอีกทีนะคะ คนเกิดวันจันทร์คิดอะไรไม่ออกซื้อทะเบียนรถ ทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภล้านเปอร์เซ็นต์ อาชีพเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว อาชีพอะไรที่ใช้ยวดยานพาหนะ จะนำกำไรให้ท่านสูงร้อยล้านฟันทันฟันเปอร์เซ็นต์ฟันตรง รวมถึงในลักษณะการเงินการงานเดี๋ยวจะค่อยๆปรับไปทิศทางที่ดีขึ้น แต่ความรักกับบริวารอาจจะต้องอ่าใช้เวลาสนิดสักหน่อยสักน้อยก่อนนะคะ มองว่าน่าจะอยู่ประมาณปลายปลายเมษาถึงจะเห็นภาพลักษณ์เกิดขึ้นที่ดี signature ในการทำบุญนะจ๊ะ คิดอะไรไม่ออกให้คุณไหว้พระแม่ธรณีเปิดทรัพย์เปิดฤกษ์ หรือใครกลับบ้านแล้วก็ให้คุณไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เปิดทรัพย์เปิดฤกษ์ให้กับตัวคุณเองนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้ขออีกสักนิดนึง ดวงชะตาท่านก็จะค่อยๆเปิดขึ้นแน่นอนฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอ้โห สาวที่เกิดวันจันทร์เนี่ยยิ้ม แบบอรุณเจาะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อนะคะ ต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังวันอังคารต่อนะคะ